สวัสดีครับ มาแล้วแมตช์ชิงวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 60 นะ ระหว่าง แคน แคนไลน์พี่ฮิว น้องฮิวหรือพี่ฮิวก็ได้นี่
ชาโดครับ ชาโดครับ
ชาโด
ชาโด
ชาโดพาดิน
อ่ะกี้มันปังฉุบกันยังวะ
เปล่าแล้วเปล่าแล้ว
เอาเปล่าแล้วเหรออ้าวไม่หลอกกล้องกูเลย
อ่ะ
นี่น้องตาล แคนไลน์ตาล
โนวาครับ
โนวานะครับ
โนวาแกปเปอร์
อ่า พี่ฮิวก็เรียนมหาลัยกลับปิดเทอมกลับมาแข่งใหม่
เอาดิ ก่อนชนะก่อนคิวชนะไม่ใช่เหรอเริ่มก่อนดิ
พี่พงษ์ค่าสมัครเลยพี่
เฮ้ย วันนี้นะอ่าพี่ลืมบอกไปค่าสมัครพี่เก็บมาตั้งนานแล้วเนี่ย มีคนเคาะมาถามในเพจพี่เท่าไหร่อ่าวันนี้ค่าสมัครพี่เท่าไหร่ตอบดังๆดิ
สามบาท
อ้าวสามบาทนะครับมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะหลายปีแล้วนะสามบาทเท่านั้น
ผ่าน
แจกการ์ด promo เหมือนเดิม แล้วก็วันที่สิบสี่วันพุธที่สิบสี่นี้จะเป็น GBT 0 3นะครับ ออกมาสองขีดพุธที่สิบสี่ใคร pre-order มาก็เคาะมาในเพจพี่ได้นะครับ
เช็คเลย
ขอหมื่นหนึ่ง
อ้าวใครจะพากดีเดี๋ยวพี่ไปเตรียมของรางวัล
ก็เทิร์นจั่ว
คุณพูดก็ได้มา
ตาลเริ่ม playmat ดีดีหน่อย
ตอนตอนนี้
อ่าช่วยกันพาก
เป็น turn ของ Shadow Paladin ครับ
อืม
เอาหนึ่งดีทาย
อ่า ชาโดลงบาร์ดักอบิทมาแล้วดีทาย
แล้ว retire ตัว
อ
ไป
เริ่มของโน่วาเคเปิลไป
าคู่ต่อสู้เวลาอัดกันเนี่ย attack บอกดัง ๆ หน่อย
โอเค
ครับครับ
เอาดัง ๆเลย
เก้าพัน
เก้าพัง
ตีแวน
เก้าพังเลยนะ
ห้าพันครับ
ฮะ
ห้าพันเท่านี้ถ้าบอกว่าห้าหมื่นดังแบบนี้เลยนะ
ผ่าน
ตามความแรง
แบบนี้ก็ได้นะ ต่อไปเป็นเทของโนวาแกปเปอร์
โอเคทำอะไรครับ
ไม่ไรนะครับ
ข้างครับ
ตีติด
ข้างเช็คเลย
นั่นน่ะสิ ไม่รู้เพราะเหตุใดถึง
แวนคลัช
พลังเท่าไหร่
คลัชด้วยนะ
ขอหมื่นนะครับ
รอพลังจบครับ
นะฮะ เจ็บเป็นจั่วนะครับผม
ก็เทิร์น
ชาโด เอาละครับ ชาโดทำยังไง
ก็มือกี่ใบอืม
เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดชาโดชนะ พี่จะไม่ผ่า deck นะ เพราะว่าโครงก็คล้ายๆเดิมอะ
ชาโดอาบิทนี่คือใคร
แต่ถ้าเกิดโนวาชนะ เดี๋ยวพี่จะผ่า deck
ตีแวน
เอาแล้ว
ผ่าว่ามีอะไรบ้าง
พีจีนะครับผม
คิวพลัง
โอ้อ้าว นะฮะ
เอ๊ะได้ข่าวว่าน้องตาล
คีพลัง
น้องตาลโนวายืม deck ชาวบ้านมาไม่ใช่เหรอ
หมื่นเก้า
ยืมใครมาน้องตาล
ยืมพี่กัวครับ
ยืมพี่กะหลัวเหรอพี่กัว
ผ่านครับ
นะฮะ
ยืนมองอยู่ข้างๆเนี่ยครับ
อ่าไปครับไปครับอ่า ไลวิกโตพลาสมาครับผม
โนวาขึ้นเกรดสามครับ วิกเตอร์
เอาเลย
ลอสตอนนั้น
มาแปด พิงวิกเทน
โอเคเปลี่ยนได้
อ่า อีกฝ่ายไปค้าให้นะครับ
อ่า
เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้น้ำตาอะไร
ขออ่านหน่อยครับ
ไทยบลูท
แล้วมึงเสือกมาคุยมึงหลังกล้อง นี่นะตู้เย็นปลอดสาร
ถ้ามีตัวสแตน
อืม โอเค
บวกสองพันเข้าบ้านหนึ่งพันร้อยหนึ่ง
อ๋อครับ ตอนนี้เป็นเทของชาอ่าโนวา
พลัง
หมื่นหกครับ
การมือครับ
เอาเวลาเอาก็สั่งได้เลย
เข้าบาร์ครับ ลุกบวกห้า
สั่งที่ได้เลย
skill ตัวนี้ติดไหมฮะเขา
ติดครับ
ขายถูกกว่าในเน็ต
เพราะว่ามีการสแตน
ถูกกว่าสี่ห้า
โอเค ได้เขาอีกหนึ่งดีท้ายตัวไหน
ทำลายตัวหนึ่งครับ
บอกว่าสิ่งที่ขายประมาณหก
อ่า ครับผม
เช็คเลยเช็คเลย
ลุกหนึ่งรีไทายดอเผาข้าง
ฮิว
ฮิวนะครับ ได้ฮิวไว้ย
ตัวที่ลุกบวกแอทแทกบวกสองพันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ลุกนะครับ
อืม อันนี้พลังเป็นหมื่นหก
บวกห้าพันบวกหมื่น
โอเค
แท็กดัง ๆ
สองหมื่นสี่สองหมื่นหกครับ
ของมูจากไหนอะอันนี้ห้าพัน
ห้าพันแล้วได้ trigger
ห้าพันแล้วก็บวกอีกสองพัน
trigger สองใบครับ
บวกอีกสอง
อ๋อที่ก็สองโอเค
ครับ
ก็เทิร์นจบครับ
ชาโบ
ร้อย
เอ้ยชาโด
ทะลุการสไตล์แรกครับ
จังเอาละครับ ชาโดทำการสไตร์ครับ
รีทายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
วิทาหนึ่งตัว คอเกตหนึ่ง
บวกสามพัน
ใช่ ติดชื่อเลยมันเจอด้วย
ติดรีเวนเจอร์
อ่าเกณฑ์หนึ่งเกณฑ์หนึ่งเข้าเข้า
เอาละครับ มีการผิดพลาดเล็กน้อย
คาโรลิน แล้วประสามพันนะครับ
โรดินได้รับพลังบวก 3,000
อ่าดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จาก skill ของเกซีชื่อแย่
เดี๋ยวดาคูเลอร์เลยเหมือนกัน
จำไม่ได้
เขาหนึ่งรีไทายตัวหลัง
เอาละครับ
ตีแวน
retire อีกแล้วนะฮะ
เข้าครับ
เข้าแล้วครับ อือหือได้ trigger triple drive ครับ
ฮิวพลังฮิวได้
ได้ฮิวอีกแล้วครับ แข่งกันฮิวเกิน
stand ครับ
ออกหลายดอกนะ
ตีอะไรครับ
อันนี้สองพันสี่
เขาน่าจะใส่ฮิวเจ็ดใบ
สองพันสี่
ไม่น่าใช่
เดี๋ยวพูดด้วยดีกว่าครับว่าบวกห้าพันให้แวนใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
บวก
แวน
ได้ครับ
ห้าพัน
หมื่นหก
โอเคครับ
แปดหมื่น
พลังจาก stand ครับ บวกห้าพันให้ vanguard ครับ
ขอหมื่น
อ่า
ผ่าน
อืม เอาละครับ เป็น turn
สี่ต่อสองครับตอนนี้
เป็น turn ของโนวาแกปเปอร์น้องตายครับ
สไตล์ครับ
ทิ้งวิกเตอร์สไตร์ครับ
ตรงนี้ตีฮิตลุกตัวหนึ่งบวกห้าพันครับ
เมเทโอไคเซอร์วิกเทนอืม อืม full board
พลังเท่าไหร่ครับ
หมื่นหกครับ
โจมตี vanguard นะครับ
ฮิตแล้วสแตนใช่ไหม
ครับ
ใช้สกิลนี้ก่อนเลยเปล่า ของวิกเตอร์พันมา
ใช่ครับ
ได้สกิลตัวสกิลวิกเตอร์
ลุกบวกห้า
skill ครับ บวกห้าพัน แล้วก็ตัวนี้เมื่อลุกจากความสามารถของการนะครับ บวกห้าพัน
อืมการ์ดมึงกี่ใบ
ตัวนี้นะครับ ถ้าตัวข้างหน้าลุกบวกอีกสี่พันครับ
เออเดี๋ยวค่อยการ์ดมึงเท่าไหร่
สองใบ
พีจี
ครับผม
ต่อไปโดสีทองทอง
ซาซันด้านะครับ โดโดนทารากิวลุกบวกห้าพัน
เช็คนะครับ
เช็คเลย
ที่บันไดเช็คครับ stand ครับ พลัง พลังนี่ครับ
อืม อืม
คีลงนี่หมดครับ
โอเค เอา trigger วางไว้เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวจะให้จำได้ บอกนี่หมดเลยใช่ไหมโอเค
ครับ
พลังอัดรัวๆให้สักซันด้านะครับ
เออบวกห้าบวกหมื่นบวกสองหมื่นบวกสี่บวกห้าสามหมื่นหกสองคีครับ
สามหมื่นหกสองคีอันนี้พลังเท่าไหร่ครับ
หมื่นสี่ครับ
อ๋อ อันนี้ไม่บวกพลัง ถ้าเกิดอันนี้ stand ไม้นี่มีพลังอีกเปล่า
มีครับ
โอเค อันนี้มี trigger สองใบ เป็นหมื่น
สามใบครับ เอ้ย เออสองใบ
สองใบสอง
สอง
สองใบ
ใบเป็นหมื่นเก้า
ติ๊กเกอร์สองใบครับ
เป็นหมื่นเก้าได้พลังบวกห้าพันจากตัวนี้
เป็นสองหมื่นสี่
เป็นสองหมื่นสี่โอเค โอเค ถูกแล้ว แล้วอันไหนไอ้ห้าพันอ่ะ เพราะบวกเจ็ดพันเป็นสามหมื่นหนึ่ง
ก็เอาเอาห้าพันมาจาก skill นี่ป่ะครับวิกเตอร์
บวกแล้ววิกเตอร์
ตัวนี้ลูก
สกิลถ่ายบวกห้า
บวกวิกเตอร์แล้ว เมื่อกี้บวกไปแล้วอะไรยังไง
เอาใหม่นะครับ
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อันนี้
อันนี้ลูกบอกห้าพันด้วยครับ
อันนี้บวกห้าพัน
อันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมื่นเก้าสองตัวนี้เป็นหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่งนับหมื่นเก้าอันนี้ห้าพันใช่ป่ะ เป็นสองหมื่นสี่สองหมื่นเก้าโอเคสามหมื่นหก
สามหมื่นหก สองคี
หนึ่งสอง
อื้อหือ
โยนชี้นี่นะ
โอเคกาดอยู่
รุนแรงนะครับ อือหือชาโดมือแตกก็วันนี้ครับ นะครับผม
หมื่นสี่ครับ
อืมสกิลของไวท์แฮงครับ
โอเคโอเคได้
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
กาดห้าพัน
ลุกเลีย พลังซันด้าบวกอีกห้าพัน
บวกหมื่น
บวกหมื่นอีก
สองหมื่น
เอาตีเลยตีเปล่าตีเปล่าไม่กัด
โคตรแรงครับ
รอพลังโชว์การ์ด
อืม ได้โอ้ยเจ็บเป็นจั่วฮิวก็มา
ฮิวพลัง ก็เทิร์นโชว์การ์ด
โอ้โหฮิวได้ด้วยครับ
เบรกไลท์เบรกไลท์
แดมไปสี่เอาเบรกไลท์นะครับ เอาละครับ เทิร์นนี้
สมชื่อพี่ฮิวเองไง
เทิร์นนี้ปิดไหมครับ มาน่าครับ สกิลของ Break Ride ครับ
บวกพลังห้าพัน
superior call หนึ่งแล้วก็มาน่า superior call อีกหนึ่งครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวอืม ตัวนี้กับตัวนี้แหละ
ทำไมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะรีเจนหนึ่ง
ใช่ใช่เดี๋ยวมันเข้ากล้อง
การลีเจียนนะครับ
อืมโอเคการมือกี่ใบครับการมือกี่ใบ
ห้าครับ
ตอนแรกมีสองครับใช้สามใบเป็นห้า
ลีเจียนนะครับ สกิล Break Ride บวกอีกหนึ่งหมื่นนะครับ พลังรุนแรงมากตอนนี้
เขาหนึ่งมีภาพ
อือหือเขา
หมื่นหกตีแวน
ดาร์กบา บาสเตอร์ดาร์กอาบิส
เช็คหลุมแล้วครับ
นะฮะ
ครับผม
ดีทาย แล้วตีอีกหนึ่งหมื่นหกพันนะครับ
ข้างนี้สองหมื่น
สองหมื่น ตีแวนเฮ้ย โทษโทษโทษ เอาใหม่นะสับใหม่นะ เพราะว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้มันกาวมันติดมาข้างใต้นี้ อ่ะ
ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ มีการ์ดติดมา
อันที่ดีก่อน ดีนะยังไม่ได้ยุ่งอะไรกับกอง
จากตัว superior call จาก deck นะครับ <laughs> นะครับ คราวนี้ขออีกหนึ่งหมื่นนะจ๊ะนะ
สามหมื่นสองสี่แวน
อุ้ย
เข้าครับ
อื
เขาจะบ้าสอง
ม อืม โดนไปหนึ่งครับ
ตีแวน
skill ครับกินเขาบาสสองกิน
เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองครับ
สาม van ลุกครับ
สองสามหมื่นสอง
สามหมื่นสองเพียงพอไหม
รายงาน damage หน่อยสิ
damage สี่ต่อห้า
ใครสี่ใครห้า damage
สองหนึ่ง
ฮิวสี่ครับแล้วก็ตาลห้าครับ
สามหนึ่ง
โอเค ได้เดียว
วัดไปครับ
โอ้โหแม่ง
เย็ดอุ้ยรอดครับ ตอนนี้
สไตล์ครับ
อืมสไตล์จั่วเทพครับสไตล์ครับรอดมาสไตล์ครับ สิ่งที่ลงมาคืออะไร
วิกโตครับ
เมเทโอไคเซอร์วิกโตพาสมา
ถูกไหม
เอ้ยถูกแล้วถูกแล้ว
เขาสองครับ
เขามีเขาสองพอดีใช่ไหม
ครับ
เขาได้แค่สองคือของนี้ของแวนเขาไม่ได้ใช่ไหมโอเคนี่นี่ใช้หมดแล้วใช่ไหมซูบาสโอเค
อะไรนะ ครับ
โอเค
เขาคือใช่ไหมล่ะ
พลังเท่าไหร่
เช็คสองใดนะครับ
อ่าโอเค
นี่ครับ เอาละครับ เอาละครับ
พลังเท่าไหร่
สองพันหกครับ
เช็คเลยโหแม่งเหี้ย
ชี้ พลัง
รอพลัง
สาธุ
ตายแม่งเยี่ยม้
อ่าโอ ได้แชมป์นะครับน้อง
เยี่ยม
ใครชนะ
ตาลนะครับ
พี่
ตาลตาล
น้องตาลเป็นแชมป์ครับ
อ้าวน้ำตาลชนะ
กับ deck
แม่งมันไม่กินอะไรให้กูอ่ะกูใช้
โกวาแค
เออแม่ง
ได้เดียวไอ้เหี้ย
ปเปอร์นะครับ
ทิกเกอร์เต็ม deck เลยอะ
เออ
เจอกันใหม่ที่หน้าครับ